สวัสดีครับ FC ขนำลงมาแล้วครับ เรียบร้อย ตกแน่นอน เริ่มแรงขึ้นแล้วครับ เนี่ยครับ โอ้ฟ้าแรงด้วย โอ้ ตกป่านนี้จะหยุดป่านไหนไม่เข้าใจเลยนะ ไม่รู้จะได้ขายหมูเปล่าวะเนี่ย โอ้ แรงขึ้นทุกทีทุกทีครับ FC แย่ แย่แน่ๆวันนี้มองสถานการณ์แล้ว มองท้องฟ้าแล้วเปิดยาก FC โอ้ นี่ครับ ดูแล้วกันครับตกเยอะไม่เยอะ ฟ้าก็แรง ไม่กล้าเดินเลยครับ เมฆสองชั้นนะเนี่ย FC ดูแล้วกัน ชั้นล่างชั้นบนเลยอ่ะ โอ้ ได้ ฮัลโหล
ได้ทำตกค่ะ
จะเหลืออยู่เลย
ตกลงแรง
มันพัดไปนู้นนะนี่ลมเงียบแล้วทีนี้เหลือแต่ฝน
แรง
นั่งอยู่หน้าบ้านแรงเอีย
อะไรบางว่า
เอาอะไรบังอ่ะ มันไม่สาดมาหรอก ลมมันเงียบไปแล้ว ครั้งแรกลมแรง เนี่ยเหลือแต่ฝนน่ะ
เนี่ยมันมาอยู่เนี่ยแต่
มันก็พัดไปนู้นน่ะดำปื้ดลื้อ
ว่าจะ
ไม่ว่าจะเข้ากรุงเทพไง
ไม่ได้เข้า
โอ้ย
รอมา ที่ไป คุยกับเขตแล้วบอกว่า5 วันไปไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าไป
แม่งตกเยอะชิบหายฟ้าก็แรง
ของไปก็ได้ ก็แรง
โอเคโอเคนะฟ้าแรง
ดูบ้าน
นี่ครับ FC ไม่รู้ กี่โมงกี่ยามจะหยุดอ่ะไม่รู้หยุดให้เปล่า โอ้ มีตายจะตายอ่ะดูนะดู ไม่อยากเดินหลังบ้านเลยครับ FC ดูหน้าบ้านแล้วกันนะครับ เนี่ยผมจะถมที่ตรงนี้หาตังค์ไม่ได้ฮะ โอ้หลายตังค์ 4-5 หมื่นไม่ไหว ถมที่ 20,000สร้างเพิง อีก 20,000เทปูนอีก 10,000 กว่าบาท เนี่ย โอ้ทำใจแล้วครับขายได้ไม่ได้ก็ ขายไม่ได้ก็ปิดร้านนอน ไม่รู้ไม่จะหยุดกี่โมงกี่ยาม นี่ก็บ่าย 2 โมงกว่าแล้วครับ FC นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ FC ช่องพรชัย หมูกระทะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ วันนี้รถกู้ชีพคงจอดอยู่เฉยๆนะมองล่อทางแล้ว มันไม่อยู่ได้ง่ายๆแล้วครับเมฆสองชั้นสามชั้นเลยเนี่ยดำปื้อ โอเคครับฟ้าแรงด้วยครับ FC บ๊ายบาย สวัสดีครับ